ระบบเจ้าสำนักต่างมิติ ตอนที่ สิบเก้า นี่เจ้าสำนักไปทำไมท่านถึงได้ลากข้าเข้าไปที่หลังน้ำตกแบบนั้นล่ะ อันที่จริงพวกเราหลบใต้น้ำเอาก็ได้ไม่ใช่หรือไง ไม่เห็นต้องลำบากไปยืนต้านน้ำตกแบบนั้นเลย ทันทีที่ออกมาจากม่านน้ำตกได้ ซิงหลงกวนก็บ่นกับไปลู่หลินในทันที ไปลู่หลินที่ได้ยินแบบนั้นก็หนังหน้ากระตุกตาเฒ่าผู้นี้ชอบทำตัวเหมือนกับเด็กเสียจริงถึงมวลน้ำที่ตกลงมามันจะแรงแต่ด้วยระดับการฝึกตนของทั้งสองคนแล้วต้านน้ำตกที่ไม่ใหญ่มากแค่นี้มันจะไปลำบากอะไรกัน นี่ผู้อาวุโสแล้วท่านมั่นใจหรือว่าพวกมันจะไม่เห็นท่านถ้าท่านหลบอยู่ใต้น้ำนะอีกอย่างนะแอ่งน้ำตกที่ใหญ่ขนาดนี้ท่านไม่คิดหรือว่าจะลงไปเจออะไรที่อันตรายกว่าพวกผึ้งหน้าไปลู่หลินกรอกตาใส่ ได้ยินเช่นนั้นซิงหลงกวนก็มองสำรวจไปรอบๆอย่างละเอียดอีกครั้งก่อนจะพบว่าพื้นที่ของแอ่งน้ำตกนี้มันมีขนาดใหญ่ไม่ใช่น้อยเลยจริงๆเห็นแบบนี้แล้วเขาก็คิดว่าที่ไปลู่หลินพูดมามันก็มีเหตุผลหากลงไปในน้ำสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ใช่ว่าจะหมดทางหนีเลยหรอกหรือหากมันมีตัวอะไรอยู่ข้างล่างจริงๆแต่จะเสียฟอร์มของอดีตจักรพรรดิไม่ได้ต้องแถให้สุด ถึงจะเป็นเช่นนั้นก็เถอะแต่ท่านจะรู้ได้อย่างไรว่าด้านหลังน้ำตกจะไม่มีตัวอะไรอยู่ซิงหลงกวนเอ่ยขึ้นด้วยท่าทีที่สูงส่ง เขายืดอกเอามือไพล่หลังพร้อมกับมองไปที่น้ำตกอย่างเคร่งขรึม เห็นแบบนั้นไปลู่หลินก็แทบประสาทกินตาเฒ่าผู้นี้นี่ไม่คิดจะยอมรับความผิดพลาดเลยสินะ ช่างเถอะเลิกคิดเรื่องนั้นแล้วหาทางไปต่อกันดีกว่าข้าไม่อยากวนอยู่ในป่าที่อันตรายแบบนี้ไปตลอดทั้งเดือนหรอกนะไปลู่หลินพูดพลางใช้ปราณยุทธไล่น้ำออกจากชุดของเขา ได้ยินเช่นนั้นซิงหลงกวนก็ถึงกับพูดไม่ออกเจ้าหนุ่มนี่ไม่ใช่ว่ากำลังแดกดันเขาอยู่หรอกนะ เรื่องนี้มันไม่ใช่ความผิดของเขาเสียหน่อยที่ต้องวิ่งย้อนไปย้อนมาเพื่อหนีสัตว์อสูรน่า ว่าแล้วทั้งสองคนก็เริ่มเดินทางต่ออีกครั้งคราวนี้พวกเขาเบี่ยงเส้นทางเล็กน้อยเพื่อจะได้ไม่ต้องเจอกับผึ้งอสูรอีก แต่ก็ต้องแปลกใจเพราะทางที่เขาไปนั้นดันมีซากของสัตว์อสูรนอนตายเกลื่อนกลาดอยู่แถมยังเป็นอสูรผึ้งแบบเดียวกับที่ไล่ล่าพวกเขาอีกด้วย นี่มันอะไรกันไปลู่หลินถามขึ้นอย่างประหลาดใจ เพราะดูเหมือนว่าผึ้งเหล่านี้เพิ่งจะตายเสียด้วย รอเรือไม้เอกออ่างงองูรอเรือไม้เอกออ่างยอยักษ์เหมือนไม่ใช่ฝีมือของสัตว์อสูรนะ ดูสิเหมือนร่องรอยของกระบี่หรือดาบเสียมากกว่าซิงหลงกวนหยิบผึ้งตัวหนึ่งขึ้นมาดู เอาจริงนะข้าไม่คิดเลยว่าผึ้งที่ไล่ตามพวกเรามามันจะตัวใหญ่แบบนี้ผึ้งอะไรตัวยาวเป็นฟุตเลยซิงหลงกวนโยนผึ้งในมือทิ้งไปก่อนจะมองไปที่ผึ้งตัวอื่นๆเดี๋ยวนะท่านบอกว่านี่ไม่ใช่ฝีมือของสัตว์อสูรงั้นเหรองั้นก็หมายความว่ามีคนอื่นนอกจากพวกเราที่อยู่ที่นี่นะสิไปลู่หลินเริ่มรู้สึกไม่ดีขึ้นมานิดหน่อยกับสถานการณ์เช่นนี้ เพราะเขาดูหนังและอ่านนิยายมามากจนมันฝังเข้าสมองเขาไปหมดแล้วว่าหากเจอร่องรอยของคนในที่ที่ไม่ควรอยู่มันจะต้องมีอีเวนต์สุดมันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งหากเป็นเรื่องราวผ่านหน้าจอมันก็น่าสนุกอยู่หรอกแต่การจะให้มาพบเจอด้วยตัวเองนี่มันก็จะเกินไปหน่อย ก็น่าถึงจะเป็นดินแดนของสัตว์อสูรแต่ก็มีบ้างแหละที่จะมีคนเข้ามาในที่แห่งนี้ถึงยังไงสัตว์อสูรมันก็ทำเงินได้นี่นาขอแค่มีฝีมือนิดหน่อยกับความกล้าอีกเข่งหนึ่งเท่านี้ก็เข้ามาได้แล้วพูดจบซิงหลงกวนก็เดินต่อไปโดยไม่ได้ใส่ใจอะไรเพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ ทางด้านไปลู่หลินเองแม้จะได้ยินแบบนั้นแต่ก็ยังไม่ค่อยอยากจะวางใจนักเพราะเขาเริ่มที่จะไม่อยากเชื่อถืออีกฝ่ายแล้ว เพราะตั้งแต่ที่ได้ออกเดินทางด้วยกันมาเขาก็รู้สึกได้เลยว่าไม่ควรฝากความหวังไว้ที่ตาเฒ่าผู้นี้ สาธุพระศิวะพระอิศวรเทพสมุทรทูตสวรรค์เง็กเซียนฮ่องเต้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ได้ช่วยอวยพรให้ที่เธออย่าได้ให้พวกเราไปเจอเรื่องยุ่งยากอีกเลย ไปลู่หลินภาวนาในใจพร้อมกับเดินตามหลังซิงหลงกวนไปติดๆซึ่งมันก็น่าแปลกใจเพราะหลังจากนั้นตลอดสองวันการเดินทางของพวกเขาก็ราบรื่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนถึงขนาดที่ทำให้ไปลู่หลินคิดว่านี่เป็นฝีมือของพวกเทพเจ้าที่เขามโนขึ้นมาเองจริงๆอืมข้าว่ามันดูราบรื่นเกินไปนะซิงหลงกวนเอ่ยขึ้นอย่างสงสัย เอาอีกแล้วตาเฒ่านี่แกจะปักธงหาพระแสงอะไรฟ้ามันราบรื่นก็ดีอยู่แล้วจะทักหางานทำไม ไปลู่หลินได้แต่บ่นอยู่ในใจเพราะตันกะของเขากับคนในโลกนี้นั้นต่างกันเขาจึงไม่สามารถว่าอะไรอีกฝ่ายได้ ตู้มอจู่ๆเสียงระเบิดตูมใหญ่ก็ดังลั่นขึ้นก้องกังวานไปทั่วทั้งป่า แรงสั่นสะเทือนที่แผ่ออกมาถึงกับทำให้พวกเขายืนกันแทบไม่อยู่ นั่นไงตูว่าแล้วธงที่ตาเฒ่านี่ปักต้องเป็นธงหายนะแน่ๆไปลู่หลินคิดในใจ จากนั้นเสียงคำรามที่น่าหวาดหวั่นเสียงหนึ่งก็ดังกึกก้องขึ้นมาทั่วทั้งป่าเสียงนี้มีพลังที่ทำให้ทั้งสองคนถึงกับตัวสั่นเลยทีเดียว สัตว์อสูรระดับห้าซิงหลงกวนเอ่ยขึ้นด้วยใบหน้าที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อ ทั้งสองคนหันมองหน้ากันอยู่ครู่ใหญ่โดยไม่พูดอะไรออกมาสักคำจนกระทั่งแรงสั่นสะเทือนรอบที่สองได้เกิดขึ้นอีกครั้งพวกเขาถึงจะได้สติแต่ก่อนที่จะได้ทำอะไรก็มีร่างร่างหนึ่งลอยโด่งมาแต่ไกลก่อนจะตกลงมาอย่างแรงใกล้ๆกับพวกเขาทั้งสองคน สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ทำเอาไปลู่หลินและซิงหลงกวนมึนงงกันอยู่สักพักก่อนจะตั้งสติได้ พวกเขาเลือกที่จะเดินเข้าไปดูคนที่ร่วงลงมาด้วยความสงสัยทั้งสองคนไม่สงสัยเลยว่าคนผู้นี้ต้องเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เมื่อครู่เป็นแน่ พวกเขาอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจึงคิดที่อยากจะถามจากอีกฝ่าย แต่พอเดินมาใกล้ๆก็พบว่าอีกฝ่ายที่ร่วงลงมานั้นได้เสียชีวิตลงไปแล้ว เห็นแบบนั้นทั้งสองคนก็ถอนหายใจออกมาในวินาทีนั้นเองเสียงระเบิดก็เกิดขึ้นอีกครั้งทำเอาทั้งสองคนเริ่มสงสัยแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ในจังหวะนั้นเองไปลู่หลินก็เหลือบไปเห็นสายคาดเอวที่อีกฝ่ายใส่อยู่เขารู้สึกคุ้นตากับมันเป็นอย่างมากจึงพลิกศพของร่างปริศนาดู จินซูเมื่อเห็นอักษรที่คุ้นเคยไปลู่หลินก็เบิกตากว้างด้วยความตกใจ พวกมันมาทำบ้าอะไรที่นี่ ไปลู่หลินถามขึ้นอย่างสงสัย ในเวลาเดียวกันเสียงตูมตามที่ดังแว่วมาแต่ไกลก็ยังดังอยู่เรื่อยๆราวกับอยู่ในเขตก่อสร้างขนาดใหญ่ ท่านว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่พวกมันจะเป็นคนที่จัดการกับผึ้งอสูรก่อนหน้านี้และเป็นสาเหตุของเสียงตูมตามนั่นด้วยซิงหลงกวนเหมือนจะคาดเดาเรื่องราวได้เล็กน้อย หรือพวกมันกำลังล่าสัตว์อสูรงั้นหรือแต่นั่นมันระดับห้าเลยนะไปลู่หลินไม่อยากจะเชื่อว่าอีกฝ่ายจะสิ้นคิดขนาดนั้น จากที่เขาได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์อสูรมาจากคำบอกเล่าของซิงหลงกวนสัตว์อสูรระดับห้านั้นมันมีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับผู้บ่มเพาะระดับมหายุทธเลยนะ ไม่ใช่ว่าหอจินซูมีแค่กลุ่มบรรพชนหรอกเหรอ ไปลู่หลินเริ่มขวัญเสียหากหอจินซูซ่อนระดับมหายุทธเอาไว้พวกเขาคงได้ตายอย่างอนาถเป็นแน่ นี่ผู้อาวุโสหอจินซูมีแต่ระดับบรรพชนยุทธไม่ใช่เหรอทำไมพวกมันถึงกล้าไปหาเรื่องสัตว์อสูรระดับห้ากันไปลู่หลินถามขึ้นด้วยความกังวล ซิงหลงกวนก็ไม่รู้จะตอบยังไงเขาเองก็คิดว่าหอจินซูมีแต่บรรพชนยุทธเท่านั้นเหมือนกัน หรือบางทีสัตว์อสูรตัวนี้กำลังบาดเจ็บอยู่พวกมันก็เลยคิดว่าจะจัดการได้ซิงหลงกวนเอ่ยขึ้นอย่างคาดเดา ไปลู่หลินคิ้วขมวดเขากำลังสับสนกับตัวเองอยู่ว่าจะทำยังไงดีไม่สนใจแล้วเบี่ยงเส้นทางเหมือนกับรังผึ้งครั้งที่แล้ว หรือถอยห่างให้ไกลแล้วไปตั้งหลักก่อนถึงยังไงสัตว์อสูรระดับห้าก็ไม่ใช่อะไรที่พวกเขาสองคนจะเล่นด้วยได้ เจ้าสำนักไปเราไปดูกันดีไหม ฮะ สัตว์อสูรระดับห้าจะไปดูมันทำไมแค่วิ่งหนีผึ้งอสูรครั้งที่แล้วยังไม่พออีกหรือไง แต่ยังไม่ทันที่ไปลู่หลินจะได้พูดอะไรซิงหลงกวนก็พูดต่อว่า เราจะไปดูกันว่าหอจินซูมันมีเป้าหมายอะไรและพิสูจน์ด้วยว่าพวกมันมีระดับมหายุทธด้วยหรือเปล่าหากมีจริงๆนี่จะเป็นโอกาสให้เราจัดการมันเลยนะ จัดการระดับมหายุทธเนี่ยนะไปลู่หลินเบ้ปากใส่ ท่านคิดว่าเราสองคนจะจัดการกับระดับมหายุทธได้จริงหรือ ไม่ แล้วท่านยัง เอาหน้าท่านฟังข้าก่อนแม้เราจะจัดการกับอีกฝ่ายไม่ได้แต่สัตว์อสูรระดับห้าทำได้นี่เราแค่แทรกแซงเล็กน้อยผลก็ออกมาตามที่เราคาดแล้ว ไปลู่หลินคิดตาม คำกล่าวของซิงหลงกวนก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้หากมันเป็นแบบนั้นจริงๆน้ำตาของจินซูหนิงได้ไหลเป็นโลหิตแน่เพียงแต่ว่า แล้วท่านจะแน่ใจได้ยังไงว่าพวกมันสู้เพื่อล่าอสูรระดับห้าจริงไม่ได้บังเอิญไปเจอมันหากพวกมันแค่ผ่านมาไม่ใช่ว่าพวกมันจะหนีไปแล้วหรอกหรือ ท่านก็ลองฟังดูสิเสียงตูมตามที่ดังอยู่ไกลๆนั่นนะมันยังดังไม่หยุดเลยนะข้าว่าความเป็นไปได้ที่พวกมันจะมาล่าสัตว์อสูรระดับห้านั้นมีค่อนข้างสูงเลย ไปลู่หลินรู้สึกลังเลเขาไม่อยากจะเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรระดับห้าแต่ก็ไม่อยากปล่อยพวกหอจินซูไป สุดท้ายเขาก็ถอนหายใจยาวออกมาก่อนจะตกลงกับข้อเสนอของซิงหลงกวน ขณะเดียวกันที่อีกด้านหนึ่งของป่าซึ่งเป็นที่มาของเสียงระเบิดอันน่าหวาดกลัวนั้น มันมีกลุ่มคนปริศนากลุ่มหนึ่งกำลังล้อมโจมตีสัตว์อสูรตัวยักษ์ตัวหนึ่งอย่างเอาเป็นเอาตายอยู่ มันเป็นหมีที่ดูดุร้ายและงดงามเป็นอย่างมาก มันมีขนสีน้ำเงินราวกับมหาสมุทรมีกรงเล็บที่แหลมคมดุจดั่งใบมีดเมื่อมันยืนสองขาตัวของมันจะสูงได้กว่าสิบเมตรเลยทีเดียว และที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือคมเขี้ยวอันน่าหวาดกลัวของมัน เชื่อได้เลยว่าหากถูกกัดเข้าไปสักคำหนึ่งแล้วหลักก็ท่านคงจะไม่อาจรักษาอวัยวะส่วนที่โดนกัดเอาไว้ได้อีกอย่างแน่นอน ซึ่งก็อย่างที่คิดหมีตัวนี้ก็คือหนึ่งในสี่ผู้ปกครองแห่งเทือกเขาสี่ยอดนี้สัตว์อสูรระดับห้าหมีทลายจิต ซึ่งหมีทลายจิตเป็นสัตว์อสูรที่มีความแข็งแกร่งทางด้านพละกำลังเป็นอย่างมากก็ตามสายพันธุ์ของมันนั่นแหละที่เป็นสัตว์อสูรประเภทหมี แต่หากให้เทียบกันแล้วพละกำลังหมีทลายจิตก็นับว่าอยู่ระดับกลางๆค่อนไปทางต่ำเมื่อเทียบกับสัตว์อสูรประเภทหมีกลุ่มอื่นๆแต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นก็ใช้ว่าความแข็งแกร่งของมันทั้งหมดจะด้อยกว่าเมื่อเทียบกันจริงๆเพราะความน่ากลัวจริงๆของมันก็คือความสามารถโจมตีทางจิตวิญญาณซึ่งเป็นการโจมตีที่ส่งผลกระทบต่อจิตวิญญาณโดยตรง หากจิตวิญญาณไม่แข็งแกร่งพอต่อให้มีฝีมือมากแค่ไหนก็สามารถตายได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเลย ราชาหมีเอ๋ยอย่าดิ้นรนอีกต่อไปเลยแกไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไปแล้วชายหน้าบากคนหนึ่งเอ่ยขึ้นอย่างเย็นชา อย่ามาพูดจาไร้สาระแค่สวะอย่างพวกเจ้าอาศัยอะไรมาทำให้ข้ายอมแพ้หมีทลายจิตพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงโกรธเกรี้ยว เมื่อได้ยินเช่นนั้นชายหน้าบากก็เผยรอยยิ้มน่ารังเกียจออกมาก่อนจะพูดขึ้นว่า อาศัยอะไรน่าเหรอฮ่าฮ่า ก็นั่นไงชายหน้าบากชี้ไปที่ด้านหลังของราชาหมีที่ตอนนี้มีหมีทลายจิตอีกสี่ตัวอยู่ด้านหลังของเขา มันมีหมีทลายจิตตัวใหญ่หนึ่งตัวและตัวเล็กอีกสามตัว หากใครมาเห็นก็พอจะเดาได้ว่าหมีทั้งหมดนี้ต้องเป็นครอบครัวเดียวกันอย่างแน่นอน หมีตัวใหญ่ที่นอนบาดเจ็บอยู่นั้นน่าจะเป็นตัวแม่และอีกสามตัวน่าจะเป็นลูกของพวกเขา ราชาหมีเหลือบไปมองด้านหลังตัวเองอย่างเป็นกังวลหากเป็นตามปกติตัวเขาคงจะฉีกกระชากร่างของเจ้าพวกนี้จนหมดไปแล้วแค่มนุษย์ระดับบรรพชนยุทธสิบกว่าคนถึงจะมีกำลังรบมีน่ากลัวแต่สำหรับสัตว์อสูรระดับห้าอย่างเขาแล้วแค่นี้น่าไม่ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่อะไร เพียงแต่ว่าเขาในตอนนี้นั้นเขาไม่ได้ตัวคนเดียวเขายังต้องปกป้องลูกๆและภรรยาที่บาดเจ็บอีกเขาจึงไม่อาจออกห่างจากภรรยาและลูกๆของเขาได้จึงทำได้แต่รับการโจมตีของอีกฝ่ายอยู่อย่างเดียวและหาโอกาสสวนกลับไปเท่านั้น ซึ่งนั่นมันทำให้เขาเสียเปรียบเป็นอย่างมาก ย่าในระหว่างที่ราชาหมีกำลังเหลือบไปมองครอบครัวตัวเองที่ด้านหลังอยู่นั้นชายคนหนึ่งก็ใช้โอกาสนี้เล่นงานเขาทีเผลอ ชายคนนั้นพุ่งเข้าหาราชาหมีพร้อมกับปราณยุทธอันน่ากลัวมันกำหอกในมือแน่นพร้อมกับแทงใส่ราชาหมีอย่างสุดกำลัง เห็นเช่นนั้นคนที่เหลืออีกสิบกว่าคนก็พร้อมใจปล่อยท่าโจมตีออกไปเช่นกัน ราชาหมีที่ได้เห็นการกระทำของมนุษย์สารเลวกลุ่มนี้ก็รู้สึกโกรธแค้นขึ้นมาอย่างสุดจะกลั้นเพราะนอกจากคนที่ใช้หอกแล้วไอ้สิบกว่าคนที่เหลือมันไม่ได้เล็งเป้ามาที่เขาเลยสักคนเดียว เจ้าพวกน่ารังเกียจราชาหมีคำรามออกมาอย่างเดือดดาล มนุษย์สารเลวพวกนี้คิดจะทำร้ายลูกๆกับภรรยาของเขาและเขาก็อยู่ในจุดที่ไม่อาจรับการโจมตีได้ทั้งหมดอีกด้วยเมื่อเป็นแบบนี้หากเขาตอบโต้การโจมตีตรงหน้าลูกๆและภรรยาของเขาจะต้องถูกสังหารแน่ๆแต่หากเขาเข้าไปช่วยลูกๆและภรรยาของเขาก็จะเป็นตัวเขาเองที่ต้องเจ็บหนัก ราชาหมีรู้สึกสิ้นหวังเป็นอย่างมากเขารู้ดีว่าหากเขาบาดเจ็บจากการโจมตีนี้เข้าไปตัวเขาคงจะไม่อาจยืนหยัดเพื่อปกป้องครอบครัวของตนต่อหน้าบรรพชนยุทธระดับสูงนับสิบคนได้อีกแล้ว แม้เขาจะรู้ดีว่าหากเขาสู้กลับโดยเอาชีวิตตัวเองเป็นหลักเขาก็สามารถจัดการกับคนพวกนี้ได้อย่างแน่นอนแต่ครอบครัวของเขาก็จะถูกสังหารไปเหมือนกัน แต่หากเขาเลือกที่จะช่วยครอบครัวผลลัพธ์สุดท้ายก็คือตัวเขาอาจจะต้องตายและครอบครัวของเขาก็คงจะไม่รอดอีกเช่นกัน ไม่ว่าจะเลือกทางไหนครอบครัวของเขาก็ไม่อาจจะรอดได้เลย ถึงจะเป็นแบบนั้นเขาไม่อาจตัดใจปล่อยให้ครอบครัวของเขาตายลงไปได้ โดยที่สามารถช่วยได้อยู่ถึงแม้จุดจบมันจะเลวร้ายก็ตาม ดังนั้นเขาจึงไม่ลังเลเลือกที่จะไปจัดการกับคนที่พุ่งเป้ามาที่ครอบครัวของเขา เขาเหวี่ยงอุ้งเท้าที่มีกรงเล็บอันคมกริบเข้าใส่ทุกคนที่เข้ามาทำร้ายครอบครัวของเขาอย่างดุดัน แต่ดูเหมือนว่าคนกลุ่มนี้รู้อยู่ก่อนแล้วว่าจะเป็นแบบนี้พวกมันจึงเปลี่ยนท่าทางการเคลื่อนไหวของพวกมันแล้วเปลี่ยนทิศทางไปอย่างง่ายดายจนอุ้งเท้าของราชาหมีนั้นไม่โดนใครสักคนเดียว ส่วนพวกมันก็ไม่ได้เข้าใกล้ครอบครัวของราชาหมีเลยสักนิดเพราะอันที่จริงพวกมันก็แค่อยากจะสร้างโอกาสให้พรรคพวกของมันได้โจมตีก็เท่านั้นเอง ทางด้านราชาหมีที่ตระหนักรู้ได้ว่าตัวเองหลงกลแล้วก็ไม่ยอมแพ้เขายังพยายามหันกลับไปหาผู้ใช้หอกคนนั้นเพื่อโต้กลับ เขาคำรามออกไปอย่างสุดเสียงเพื่อหวังว่าจะหยุดอีกฝ่ายเอาไว้ให้ได้ ซึ่งการคำรามในครั้งนี้นั้นไม่ใช่การส่งเสียงแบบทั่วไปแต่เป็นการโจมตีทางจิตวิญญาณโดยใช้เสียง ทางด้านผู้ใช้หอกที่กำลังจะถึงตัวราชาหมีนั้นเมื่อได้รับคลื่นเสียงนี้เข้าไปก็ถึงกับตาพร่าไปเขาถึงกับมองอะไรไม่เห็นไปชั่วขณะแถมยังรู้สึกหูอื้ออีกด้วย แต่แม้จะเป็นเช่นนั้นเขาก็ยังไม่ยอมหยุดการโจมตีของตัวเองเขากัดฟันอัดปราณยุทธอย่างต่อเนื่องปล่อยการโจมตีให้ไหลต่อไป จนหอกของเขาแทงทะลุเข้าไปในร่างของราชาหมีได้สำเร็จ ระบบเจ้าสำนักต่างมิติเป็นผลงานที่ช่องนิยายมือใหม่หัดแต่งขึ้นมาด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และทางเราจะยินดีเป็นอย่างมากหากท่านแสดงความคิดเห็นกดถูกใจและกดติดตามให้กับเราช่องนิยายมือใหม่